ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับไทยลีก Score Table พบกันในวันนี้ครับกับการสรุปตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งในสัปดาห์ที่ ยี่สิบหก ครับ เช่นเคยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ตารางคะแนนไทยลีกแบบนี้ครับ ก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับด้วยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดไปครับผม ก่อนไปดูสรุปตารางคะแนนไทยลีกครับเรามาดูผลการแข่งขันของทั้ง สาม วันกันก่อนเลยครับ เริ่มต้นโดยวันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ คู่แรกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดไป สามประตูต่อหนึ่ง คู่ถัดมาชลบุรี FC เปิดบ้านพ่ายนครปฐมยูไนเต็ดไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง คู่ถัดมาสุโขทัย FC เปิดบ้านพ่ายอุทัยธานี FC ไป หนึ่งประตูต่อสาม คู่ถัดมา บี จี ปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายการท่าเรือ FC ไป หนึ่งประตูต่อสาม วันที่ ยี่สิบแปด ครับ คู่แรกสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะราชบุรี FC ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่ถัดมาตราด FC เปิดบ้านเอาชนะโปลิศเทโร FC ไป สี่ประตูต่อสอง คู่ถัดมาลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านพ่ายขอนแก่นยูไนเต็ดไป สองประตูต่อสาม และคู่สุดท้ายวันที่ ยี่สิบเก้า ครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับพีทีประจวบ FC ไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ทำให้สรุปตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งในสัปดาห์ที่ ยี่สิบหก เป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ หนึ่ง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ สิบเจ็ด เสมอ แปด แพ้ หนึ่ง ยิง ห้าสิบเจ็ด เสีย ยี่สิบสี่ ผลต่างประตูได้เสียบวก สามสิบสาม มี ห้าสิบเก้า คะแนน อันดับที่ สอง ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ สิบห้า เสมอ เก้า แพ้ สอง ยิง สี่สิบแปด เสีย สิบเก้า ผลต่างประตูได้เสียบวก ยี่สิบเก้า มี ห้าสิบสี่ คะแนน อันดับที่ สาม การท่าเรือ FC แข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ สิบสี่ เสมอ เจ็ด แพ้ ห้า ยิง หกสิบเอ็ด เสีย สามสิบสี่ ผลต่างประตูได้เสียบวก ยี่สิบเจ็ด มี สี่สิบเก้า คะแนน อันดับที่ สี่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ เก้า แพ้ หก ยิง สี่สิบแปด เสีย สามสิบสาม ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบห้า มี สี่สิบสอง คะแนน อันดับที่ ห้า เมืองทองยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ สิบ ยิง สี่สิบแปด เสีย สี่สิบสอง ผลต่างประตูได้เสียบวก หก มี สี่สิบ คะแนน อันดับที่ หก ราชบุรี FC แข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ สิบ เสมอ ห้า แพ้ สิบเอ็ด ยิง สามสิบสาม เสีย สามสิบ ผลต่างประตูได้เสียบวก สาม มี สามสิบห้า คะแนน อันดับที่ เจ็ด สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ แปด เสมอ แปด แพ้ สิบ ยิง ยี่สิบเก้า เสีย สามสิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบ สอง มี สามสิบสอง คะแนน อันดับที่ แปด นครปฐมยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ แปด เสมอ แปด แพ้ สิบ ยิง สามสิบหก เสีย สี่สิบสอง ผลต่างประตูได้เสียลบ หก มี สามสิบสอง คะแนน อันดับที่ เก้า ลำพูนวอริเออร์แข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ แปด เสมอ เจ็ด แพ้ สิบเอ็ด ยิง สามสิบเก้า เสีย สี่สิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบ สอง มี สามสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่ สิบ ขอนแก่นยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ เจ็ด เสมอ สิบ แพ้ เก้า ยิง สามสิบสาม เสีย สี่สิบสี่ ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบเอ็ด มี สามสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่ สิบเอ็ด อุทัยธานี FC แข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ เจ็ด เสมอ แปด แพ้ สิบเอ็ด ยิง สามสิบสี่ เสีย สี่สิบแปด ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบสี่ มี ยี่สิบเก้า คะแนน อันดับที่ สิบสอง สุโขทัย FC แข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ สิบสาม ยิง สามสิบเอ็ด เสีย สี่สิบเจ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบหก มี ยี่สิบเก้า คะแนน อันดับที่ สิบสาม พีทีประจวบ FC แข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ หก เสมอ เก้า แพ้ สิบเอ็ด ยิง ยี่สิบเก้า เสีย สามสิบห้า ผลต่างประตูได้เสียลบ หก มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับที่ สิบสี่ ชลบุรี fc แข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ หก เสมอ แปด แพ้ สิบสอง ยิง สิบเก้า เสีย สี่สิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบสอง มี ยี่สิบหก คะแนน อันดับที่ สิบห้า ตราด fc แข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ หก เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสาม ยิง สามสิบห้า เสีย ห้าสิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบหก มี ยี่สิบห้า คะแนน และอันดับที่ สิบหก โปลิศเทโร fc แข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ หก เสมอ หก แพ้ สิบสี่ ยิง สามสิบสาม เสีย หกสิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบ ยี่สิบแปด มี ยี่สิบสี่ คะแนน ตามด้วยโปรแกรมสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ วันที่ สาม ครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาอุทัยธานี fc เปิดบ้านพบตราด fc วันที่ สี่ พฤษภาคมครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาคู่แรกนครปฐมยูไนเต็ดเปิดบ้านพบบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโปลิศเทโร fc เปิดบ้านพบสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด เวลา สิบเก้านาฬิการาชบุรี fc เปิดบ้านพบ บี จี ปทุมยูไนเต็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านพบสุโขทัย fc วันที่ ห้า พฤษภาคมครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคู่แรกขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านพบทรูแบงคอกยูไนเต็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาการท่าเรือ fc เปิดบ้านต้อนรับชลบุรี fc และคู่สุดท้ายเวลา สิบเก้านาฬิกาพีทีประจวบ fc เปิดบ้านพบลำพูนวอริเออร์ ครับในอีก สี่ นัดที่เหลือครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับก็น่าจะเป็นแชมป์ไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเพราะว่าทรูแบงคอกก็พลาดอีกแล้วครับผมนอกจากจำเป็นที่ต้องชนะรวดสี่นัดที่เหลือแล้วยังต้องแช่งให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับพ่ายถึงสองนัดสถานการณ์ตอนนี้ครับนอกจากบุรีรัมย์จะพ่ายยากแล้วตัวเองก็ยังชนะยากด้วยครับถ้าสัปดาห์หน้าพลาดก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรไม่ต้องพูดถึงแชมป์ครับก็เหลือหน้าที่อย่างเดียวคือต้องรักษาที่สองไว้แล้วครับท้ายฤดูกาลที่เหลือครับที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คงหนีไม่พ้นครับโซนท้ายตารางครับเพราะว่ามีถึงสองทีมครับที่ไม่น่ามาถึงจุดนี้ได้ครับอย่างชลบุรีแล้วก็โปลิศเทโร fc ครับแต่อีกสี่นัดที่เหลือครับก็มีสิทธิ์พลิกกลับมาได้ครับเพราะว่าโซนท้ายตารางอย่างอันดับที่สิบหกครับโปลิศเทโรห่างอันดับที่สิบสามครับโซนปลอดภัยอยู่เพียงสามแต้มเท่านั้นเอ่ออย่างชลบุรีครับก็มีนัดสำคัญที่สุดครับก็มีสองนัดครับผมที่เอ่อสัปดาห์ที่ยี่สิบแปดครับต้องไปแย่งแต้มกับ พี ที ประจวบ fc ครับแล้วก็สัปดาห์ที่สามสิบครับต้องไปแย่งแต้มกับตราดครับส่วนเทโรครับโคตรหนักครับก็จะมีเอ่อที่หวังแต้มได้ครับก็จะเป็นเอ่อ ไปเยือนสุโขทัยครับอันนี้หวังแต้มได้ครับส่วนอีกสามนัดที่เหลือก็จะหนักแล้วครับไปเจอเอ่อเชียงรายไปเจอทรูแบงคอกแล้วก็สัปดาห์สุดท้ายครับต้องไปเจอ บี จี ปทุมครับถ้าพูดถึงสองทีมนี้ครับชลบุรีกับเอ่อโปลิศเทโรครับดูชลบุรีจะมีโอกาสสดใสมากกว่าครับถ้าแย่งสามแต้มจากโซนท้ายตารางทั้งสองทีมได้นี่โอกาสถีบ ตัวเองขึ้นไปมีโอกาสสูงสุดๆแล้วครับแต่ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมครับทั้งชลบุรีแล้วก็เอ่อโปลิศเทโร fc ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในสัปดาห์ที่ยี่สิบเจ็ดครับในสัปดาห์นี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ